มีคุณพ่อคนหนึ่งอะเขามีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับลูกเขา
อืม
แล้วเขาก็มาโพสต์ไว้บอกว่า ผมไม่รู้ว่าจะช่วยลูกผมยังไงดี เพราะว่าลูกผมอะมีเหมือนเพื่อนในจินตนาการน่ะ ตลอดการใช้ชีวิตเลย
โอ้โฮ เพื่อนในจินตนาการ
เออ คือมันเป็นปกติอยู่แล้วเวลาตอนที่เราเป็นเด็กเนี่ยเราก็จะเหมือนเล่นกับ
อืม
อ่า อากาศ อ่า อย่างผมเองตอนเด็ก
อืมๆ
ๆ ก็จะซื้อพวกไอ้ดาบพลาสติก อะไรเงี้ย ไปฟันต้นกล้วยมั่งอะไรมั่ง คิดว่าตัวเองเป็น
เป็นอัศวิน
อภินิหารดาบเจ็ด
เป็น
เป็นอะไรก็ว่า
สี
ฮีโร่
ไปใช่ไหม
อา
อา
ดาบเจ็ดสีอะไรเงี้ย
มณีเจ็ดแสง อ่าเกราะเพชรเจ็ดสี
เออโอ้โฮ
อะไรอย่างเงี้ยนะ
โบราณจัด เลย
โอ้ ไม่น่าเชื่อเนาะ
<chuckles>
ยิ่งพูดยิ่งเก่า
<chuckles> นั่นแหละ แล้วเราก็
เออ
อ่า ตอนเด็ก ๆ เราก็จะมีแนวแบบนั้น ใช่ไหมแบบว่าถือพวกของเล่นไปฟันนู่นฟันนี่
อืม
ใช่เปล่า
อืม
ทีเนี้ยในต่างประเทศเนี่ยก็จะมีแบบนี้เหมือนกัน แต่ว่าเพื่อนในจินตนาการของเด็ก
ครับ
ๆ ต่างประเทศอะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเหมือนจินตนาการขึ้นมาว่า สมมุติเราเล่น Gundam
อา
เราก็จะจินตนาการว่า เฮ้ย Gundam เนี่ยมันมีตัวตนจริง ๆ นะ แล้วก็เล่นกับอากาศ
อืม
เล่นกับอะไรไป ทีนี้พอเขาเห็นว่าลูกเขาเริ่มโตขึ้นมาเนี่ย อายุประมาณสัก สี่ ขวบเนี่ย ตอนแรกเขาก็คิดว่ามันเป็นอาการปกติของ ของเด็กในวัยนี้ที่แบบจะมีเพื่อนในจินตนาการ
อืม
จนเขาเริ่มรู้สึกว่า เฮ้ย หลัง ๆ มาเนี่ยประมาณ หก เดือนก่อนที่ผ่านมาอะ มัน มันแปลกเกินไปสำหรับเพื่อนเจนจินตนา อ่า เพื่อนในจินตนาการของลูกเขา
อืม
เขาก็เลยมาเขียนเรื่องราวเรื่องนี้เอาไว้ว่า
อืม
ผมควรจะทำยังไงดี เพราะว่าลูกผมอะเล่นกับเพื่อนในจินตนาการน่ะค่อนข้างบ่อย
อืม
คือย้อนกลับไปเมื่อประมาณ <clears throat> ประมาณ หก เดือนก่อน เขาบอกว่าภรรยาเขาอะเพิ่งเสียไปเมื่อปีที่แล้ว
อืม
แล้วด้วยความที่เด็กคนเนี้ยครับ แกมีชื่อว่าน้องซี น้องซีเนี่ยหลังจากที่แม่เสียชีวิตไปอะ ก็ไม่เคยถามถึง ไม่เคยพูดถึงอะไร อา อาจจะเข้าใจได้ด้วยความที่ยังเป็นเด็ก
อืม
เนาะ แค่ สาม ขวบเองอะ ใครมันจะไปรู้เรื่องถูกเปล่า
ครับ
พอแม่เสียไปก็ใช้ชีวิตตามปกติก็ไม่ได้อะไร จนกระทั่ง อ่า มีอยู่วันหนึ่ง ตัวของคุณพ่อเองเนี่ยเขาก็เห็นว่า ลูกเขาอะเล่นของเล่นอยู่ที่ อ่า โถงกลางบ้าน ทีเนี้ยพอกำลังเล่น ๆ อยู่อะ เขาก็เห็นว่า เฮ้ย ลูกเขาอะเหมือนหยิบของเล่นน่ะยื่นไปให้อากาศ
อืม
อา เหมือนคุยกับอากาศ เหมือนเล่นกับอากาศ เขาก็พยายามจะถามลูกเขาว่า "อา หนู หนูเล่นกับใครอะ?" น้องซีก็บอกว่า "อ๋อ หนูเล่นกับเพื่อนครับพ่อ"
อืม
ด้วยความเป็นพ่อก็อยากจะรู้ว่าเพื่อนในจินตนาการของลูกอะ รูปร่างหน้าตาเป็นยังไง ใช่ไหม ก็เลยถามลูกไป ลูกเขาก็เลยบอกว่า อ๋อ ผมเล่นกับพี่ชายร่างสูงครับ
หือ อืม
สูงด้วยนะ
สูงด้วย
แล้วสูงขนาดไหนเขาก็ไม่รู้
เออ
เพราะว่า ณ ตอนนั้นเขาก็ไม่ได้ใส่ใจอะไร ก็คิดว่า เฮ้ย มันอาจจะเป็นจินตนาการของเด็กจริงๆ
ครับ
จนกระทั่ง อ่า มันก็จะเป็นอย่างเงี้ยอยู่บ่อย ๆ ลูกอะชอบเล่นกับเพื่อนในจินตนาการ บางทีเนี่ยถึงขนาดที่ว่า อ่า ลูกเนี่ยจะต้องเว้นเก้าอี้กินข้าวไว้ตัวหนึ่ง เพื่อที่ว่าจะให้ใครก็ไม่รู้อะมานั่ง ซึ่งบางครั้งเนี่ยพอพ่อสงสัย พอพ่อถาม ใช่ไหม ลูกก็จะบอกว่า "อ๋อ ก็หนูอยากให้พี่ร่างสูงอะเขาเล่นด้วย เขากินด้วย" แต่พ่อด้วยความที่ก็ เฮ้ย ถ้าเป็นอย่างเงี้ย เอ่อ กลัวว่าลูกอะจะ จะจำฝังใจ ก็เลยบอกว่า
อืม
"งั้นเดี๋ยวหนูกินให้เสร็จก่อนไหม แล้วเดี๋ยวค่อยไปเล่นกับ กับเพื่อน"
อืม
แต่ลูกก็บอกว่า "ไม่ได้ พ่อต้องทำกับข้าวมาให้เขาด้วยนะ"
โอ้โฮ
ทำกับข้าวมาให้พี่ด้วย แล้วหลังจากครั้งนั้นน่ะ เชื่อไหมว่า ตัวของคุณพ่อเองอะต้องทำกับข้าวเนี่ย สาม สาม จานทุกครั้งเลย
อืม
ก็คือเป็นของพ่อ เป็นของลูกชาย
อืม
ใช่ไหม แล้วก็เป็นของใครก็ไม่รู้อีกคนหนึ่งอะ ต้องมาวางข้าง ๆ ตลอด ถ้าครั้งไหนไม่ทำเนี่ยลูกเขาโกรธมากนะ
อืม
จะโกรธ จะงอน แล้วก็ไม่กินข้าวเลย จนเขาก็รู้สึกว่า เอ๊ะ หรือว่าเราจะเอาเรื่องเนี้ยไป อ่า ปรึกษาหมอดี หมอเกี่ยวกับเด็กอะ
อืม
แต่ก็คิดในใจว่า เฮ้ย ถ้าเกิดไปปรึกษาหมออะ ยังไงหมอต้องพูดเหมือนกันหมดแน่ ๆ ว่า ลูกคุณน่ะมันเป็นช่วงแบบกำลัง กำลังอยู่ในวัยเจริญเติบโตอะ อาจจะมีเพื่อนในจินตนาการ อะไรเงี้ย เป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้ว เขาก็เลย อะ ไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวไอ้อาการแบบเนี้ยของลูกอะ มันก็คงจะหายไปเอง ทีนี้จนกระทั่ง อ่า เรื่องแปลก ๆ อะมันก็เกิดขึ้นตามประสาของเด็กนี่แหละ แต่ว่าสิ่งที่แปลกที่สุดเนี่ยมันเริ่มขึ้นในคืนคืนหนึ่ง
อืม
ในต่างประเทศเนี่ย ตัวของคุณพ่อเนี่ยเวลาจะกล่อมเด็กนอน ใช่ไหม เหมือนที่เราเห็นในหนังเลย ก็จะมีการแบบไปอ่านนิทานให้ลูก
อา
ให้ลูกฟัง
เออ
อ่า เพื่อที่จะกล่อมลูกนอน แล้วก็จะย้ายมานอนในห้องตัวเอง ทีเนี้ยวันนั้นที่กำลังอ่านนิทานอยู่เนี่ย ลูกเขาก็นั่งอยู่ข้าง ๆ นอนฟังนิทานอยู่
อา
แต่ว่าตัวของ อ่า ลูกชายเนี่ย ในขณะที่กำลังฟังนิทานเนี่ย จู่ ๆ ก็พูดขึ้นมาบอกว่า "พ่อ เอ่อ พ่อไม่ต้องเสียใจนะที่ อ่า Dakota ตายอะ" เขาก็ อืม
อา
ดาโกต้า
Dakota
เออ
ล ลูก ลูกรู้ได้ไงอะ แต่ว่าไม่ได้พูดออกไปนะแต่ก็คือ
อืม
ณ ตอนนั้นน่ะ เขานึกย้อนกลับไปตอนที่เขาสมัยเด็ก เขาเคยมีหมาอยู่ตัวหนึ่ง
อืม
ชื่อว่า Dakota
อ๋อ
แล้วไอ้หมาตัวเนี้ยเขาเลี้ยงมาตั้งแต่สมัยอายุ สิบห้า
โอ้โฮ
แล้วมันก็เหมือนมันตาย ณ ตอนนั้นน่ะ มันหนีออกไปจากบ้าน แล้วมันก็ตายไปได้ไงไม่รู้ มารู้ทีหลังว่า ไอ้หมาตัวเนี้ยมันหนีออกไปแล้วโดนรถชน แต่ลูกเขาอะกลับพูดมาบอกว่า "เนี่ย พ่อไม่ต้องเสียใจนะ เพราะว่า Dakota เขาไม่ได้ทุกข์ร้อนอะไรแล้ว เขาก็โดนรถชนอย่างมีความสุขนะพ่อ พ่อไม่ต้องไปคิดมากนะ" เขาก็เอ๊ะ เรื่องนี้ไม่เคยบอกให้ใครฟังนี่หว่า
อืม
ไม่เคยพูดให้ลูกฟัง
อื
หรือว่าพูดให้ภรรยาฟังอะไรเงี้ยไม่เคยเลย
ม อา
แต่อีกใจหนึ่งก็คิดว่า เฮ้ย หรือว่าเราแอบคุยโทรศัพท์กับใครแล้วลูกเผลอได้ยินหรือเปล่า เพราะเรื่องนี้มันนานมากนะ ตั้งแต่เขาอายุสิบห้า
อืม
จนตอนนี้อายุสี่สิบกว่าแล้ว
โอ้โฮ
นานนะ
เออแล้วลูก
ก่อนที่ลูกเขาจะเกิดอีกอะ
ลูกเพิ่ง สี่ ขวบถูกเปล่า?
ถูกต้อง
เออ แล้ว แล้วเขาจะรู้ได้ยังไงอะ
สามขวบกว่าสี่ขวบ ใช่ อันนี้เป็นเรื่องแรกที่แปลก
เอออันนี้แปลกว่ะเออ
ทีนี้หลังจากนั้นเนี่ย อ่า ไอ้หลังจากเหตุการณ์ครั้งแรกมันเริ่มแปลกใช่เปล่า
อืมๆ
ก็เริ่มมี อ่า เอฟเฟกต์ตามมาต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นบางคืนเนี่ยในขณะที่พ่อกำลังนอนอยู่ในห้องตัวเองเนี่ย
อืม
ก็จะรู้สึกว่าเหมือนในห้องตัวเองอะมันมีเสียงคนหายใจอยู่ในห้องตัวเอง
อืม
เหมือนมาหายใจใกล้ๆ หรือบางทีก็จะได้ยินเสียงเหมือนมีคนน่ะเดินอยู่ในบ้าน อ่า แต่พอเปิดประตูออกมาก็จะไม่เจอใคร
อืม
ด้วยความที่ ณ ตอนนั้นก็ไม่อยากจะคิดมาก เพราะว่าเพิ่งเสียแฟนไปด้วยใช่เปล่า แล้วลูกก็ยังมา
อืม
อ่า ยัง ยังมาเป็นอย่างงี้อีกอะ ถามว่าอยากจะถามลูกตรงๆไหมว่าชายร่างสูงคือใครอย่างเงี้ย
อืม
ก็มีบางครั้งเหมือนกันที่ลองถามว่า เพื่อนของลูกอะที่บอกว่าเป็นชายร่างสูงอะคือใคร ลูกจะบอกแค่อย่างเดียวเลยก็คือ เขาเป็นผู้ชายตัวสูง
อืม
ๆ แค่นั้น ไม่ได้บอกลักษณะ ไม่ได้บอกรูปร่างหน้าตาว่าเป็นยังไง แค่บอกว่าเป็นผู้ชายตัวสูงๆเฉยๆ
อืม
ทีนี้ตัวของ อ่า ตัวของพ่อเนี่ยก็เริ่มหนักใจ แต่ก็ยังต้อง ต้องดำเนินชีวิตต่อไป แล้วก็ทำงาน อ่า เลี้ยงลูกไปเหมือนเดิม จนกระทั่งเวลามันผ่านไปเดือนหนึ่ง ทีนี้มันมีอยู่วันหนึ่ง วันนั้นเนี่ยตัวของคุณพ่อเนี่ยเขาก็ทำกับข้าวอยู่ อ่า แล้วลูกเขาเนี่ยก็มานั่งรอตรงโต๊ะเพื่อที่จะรอกินข้าว
อืม
ทีนี้ระหว่างที่กำลังทำกับข้าวอะ เขาก็เริ่มสังเกตว่า เฮ้ย ไอ้ลูกชายเขาเนี่ยน้องซีอะ เหมือนนั่งร้องไห้
อืม
นั่งร้องไห้กระซิกกระซิกกระซิกร้องไห้ใหญ่เลย เขาเลยไปถามลูกเขาบอกซี หนูเป็นไรอะ ทำไมหนูมานั่งร้องไห้อย่างเงี้ย พ่อ เพื่อนหนูไม่ยอมไปอะ เนี่ยชายร่างสูงไม่ยอมไปอะ
อืม
หนูพยายามไล่เขาไปแล้วนะ แต่เขาไม่ยอมไปสักทีอะ เขาบอกว่าเขาจะอยู่ที่นี่
อืม
พ่อก็ อา แล้ว แล้ว แล้วเขาทำยังไงอะ เขาทำอะไรอยู่ตอนเนี้ย เขาก็นั่งอยู่ข้างๆหนูเนี่ยแหละ แต่เขาไม่ยอมไปอะ หนูไม่อยากเล่นกับเขาแล้วอะ พ่อช่วยด้วยดิ ไล่เขาไปให้หน่อย
อืม
พ่อก็เลยเหมือนรับปากส่งๆว่าเออเดี๋ยวไม่เป็นไรนะเดี๋ยวก็เอ่อก็คงจะไปเองแหละเออหนูกินข้าวดีกว่างั้นไม่ต้องทำกับข้าวให้เขาแล้วหนูก็กินข้าวกับพ่อสองคนพออ่าลูกก็กินข้าวกินอะไรไปทีนี้เขาก็เริ่มแปลกใจว่าเฮ้ยหรือว่าไอ้เพื่อนจินตนาการของลูกอะมันมันจะมีตัวตนจริงๆตอนนั้นเริ่มแปลกใจแล้วจนกระทั่งเหตุการณ์นี้ก็ผ่านไปอีกอ่ะผ่านไปจนกระทั่งมีอยู่คืนหนึ่งในคืนนั้นน่ะตัวของพ่อกับลูกเนี่ยเขานั่งอยู่ตรงโซฟานะแล้วก็นั่งดูทีวีดูละครดูหนังกันอยู่ลูกก็อยู่ในอ้อมแขนระหว่างที่กำลังดูทีวีอะจู่ๆน้องซีเนี่ยเขาก็พูดบอกว่าพ่อเอ่อพี่ตัวสูงอะเขาบอกว่าแม่อะตายตอนที่ฟังเพลงสีเหลือง
อือ ๆ อืม อือ
ตอนที่เขาได้ยินตอนนั้นน่ะเขากระอักมากเลยนะเพราะว่าย้อนกลับไปเมื่อปีก่อนน่ะตอนที่แฟนเขาเสียชีวิตอะคือณวันนั้นน่ะแฟนเขาขับรถกลับบ้านแล้วทีเนี้ยมันมีรถของคนเมาที่ไหนไม่รู้เหมือนขับสวนเลนมาแล้วก็มาชนประสานงากับแฟนเขาตอนที่ตำรวจไปถึงอะครับตำรวจเขาให้คำสันนิษฐานว่าตัวของภรรยาเขาอะเสียชีวิตคาที่เลยแต่ว่าในในรถอะเหมือนเปิดเพลง
อืม อือ ๆ อืม
Yellow
อืม
ของวง Coldplay อยู่
อ๋อ Yellow
อืม
ซึ่งเรื่องนี้เขาไม่คิดว่าลูกเขาจะรู้
อุ๊ย
แล้วเขาบอกว่าเนี่ยลูกเขารู้ได้ไงไม่รู้ทั้งที่เด็กมันไม่ควรจะรู้เรื่องนี้ถูกไหม
โอ้โฮ เออ
มันเป็นอะไรที่แปลกมาก
ยิ่งเออ แปลก ๆ
แล้วหลังจากนั้นนะครับตัวของน้องซีเนี่ยก็เริ่มมีปฏิกิริยาที่แปลกขึ้นแปลกขึ้นเรื่อยๆอย่างเหตุการณ์ที่เขาจำได้ดีเลยก็คือมันมีอยู่คืนหนึ่ง <coughs> คืนนั้นเนี่ยตอนที่เขาลุกขึ้นมาเข้าห้องน้ำตอนกลางคืน
อือ ๆ
เขาก็เดินผ่านห้องลูกเขาเนี่ยแหละอ่าแล้วเขาก็ได้ยินเสียงเหมือนอ่าลูกเขาอะคุยกับใครสักคนหนึ่งไม่รู้อยู่ในในห้องเขาก็พยายามเงี่ยหูฟังว่าเฮ้ยลูกเขาคุยกับใครพยายามเงี่ยหูเบียดหูฟังอยู่ จนเริ่มแน่ใจว่าในห้องนั้นเนี่ยน่าจะมีใครสักคนหนึ่งอยู่ในลูกอ่าอยู่กับลูกเขาจริงๆ เพราะว่ามันจะมีทั้งเสียงลูกเขาที่เป็นเสียงเล็กๆกับเสียงทุ้มๆแหบๆหน่อยของใครไม่รู้เขาเลยตัดสินใจเปิดประตูเข้าไปทีเนี้ยก็เลยทำให้เห็นว่าในห้องอะครับตัวของลูกเขาอะนั่งอยู่บนเตียงแต่ก็ไม่ได้มีใครอยู่ข้างๆเลย
อืม อืม
เขาเลยถามลูกเขาว่าซีหนูหนูคุยกับใครอะลูกน้องซีก็บอกว่า ไม่มีไม่ได้คุยกับใครนี่พ่อหนูก็นั่งเฉยๆ
อืม
แต่พ่อช่วยหนูหน่อยได้ไหมอะคือตัวของชายร่างสูงอะเขาบอกกับหนูบอกว่าเขาอยากไปทุกที่กับหนูเลย
อืม
พ่อก็เลยถามว่าแล้วไอ้ชายร่างสูงตอนนี้อยู่ไหน เขาก็อยู่ในบ้านเนี่ยแหละพ่อ พ่อไม่เห็นเหรอ เขาก็เดินอยู่ในบ้านนี่แหละ
อืม
ทีนี้พ่อเขาก็เลยกลัว เขาก็เลยพาลูกเขาอะมานอนที่ห้องตัวเอง ซึ่งไอ้เหตุการณ์อะไรแปลก ๆ แบบเนี้ยครับ มันก็จะเกิดขึ้นบ่อย ๆ แต่เชื่อไหมว่า ทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในบ้านน่ะ คือมันก็จะอยู่แค่ในบ้านตลอด
อืม
เวลาที่น้องซีออกไปข้างนอกอะ จะไม่เคยพูดถึงชายร่างสูงเลย
อืม
ยกเว้นตอนอยู่ในบ้าน ทีนี้เขาก็เลยแอบรู้สึกว่า เอ๊ ถ้าเกิดว่ามัน มันเป็นอย่างเงี้ย แล้วลูกเขาไม่หายขึ้นมา มันจะ จะทำยังไงดี พยายามที่จะหาคนช่วยเกี่ยวกับเรื่องนี้ แต่ ณ วันเนี้ย วินาทีเนี้ย ตอนที่เขาเขียนเรื่องนี้เอาไว้อะ เขาบอกว่า ลูกเขาอะพูดจาแปลกๆ
อืม
อยู่ประโยคหนึ่ง จนทำให้เขาต้องตัดสินใจที่จะเอาเรื่องเนี้ยมาโพสต์เอาไว้
อืม
เพราะเมื่อไม่กี่นาทีก่อน เขาเดินไปหาลูกเขา <coughs> แล้วลูกเขาอะก็ อ่า กำลังนอนอยู่ที่นอนนี่แหละ แต่ไม่หลับ เขาก็เดินไปกำลังจะอ่านนิทานให้ฟัง แต่ทีเนี้ยตัวของลูกเขาเนี่ยกลับบอกว่า พ่อครับ พี่ร่างสูงอะเขาบอกว่า เขาสามารถพาผมอะไปหาแม่ได้
ว้าว
เขาบอกว่าแม่อะคิดถึงผมมากเลย
อืม
ผม ผมอยากไปหาแม่ครับ ผมขอไปได้ไหม มันก็เลยกลายเป็นจุด จุดตายของเขาที่แบบต้องเอาเรื่องเนี้ยมาบอกใครสักคนหนึ่งแล้ว
อืม อืม
แล้วเขาก็ไม่รู้ว่าเขาควรจะทำยังไงเกี่ยวกับลูกของเขาดี จะยอมเชื่อลูกของเขาไหมว่าเจอผู้ชายคนนั้นจริง ๆ
อืม
หรือมันอาจจะเป็นจินตนาการของเด็กก็ได้
อืม
เออ เขาก็เลยไม่รู้ว่าจะทำยังไง ก็เลยเอาเรื่องเนี้ยมาเขียนถามเอาไว้ว่า
อืม
เอ่อ ใครพอจะมีวิธีแนะนำไหมว่าเขาควรจะทำยังไงเกี่ยวกับ
อืม
เรื่องนี้ดี
อือ ๆ
อืม
อา เรื่องประมาณนี้ครับ เรื่องแรกสั้นๆ
คือเอาจริง ๆ นะ
อืม
แต่อย่าลืมนะว่า ลูกเขาอะ สี่ ขวบ แล้วรู้ทุกอย่าง แม้กระทั่งเจ้าหมาของคุณพ่อเนี่ยตายตอนไหน ซึ่งคุณพ่ออายุ สิบห้า แต่ลูกตอนนี้เพิ่ง สี่ ขวบไง แต่พ่อ สี่สิบ กว่าแล้ว ใช่เปล่าล่ะ
สี่สิบกว่า
มัน มันก็นานมาแล้วนะ แล้ว แล้วเด็กรู้ได้ยังไง
ใช่ อืม
เอ่อ แล้ว ร แม รู้แม้กระทั่ง อ่า แม่ตัวเองฟังเพลงอยู่ตอนเสียชีวิต
อืม
เพลงเนี้ย เออ แล้วทำไมถึง เด็กถึงรู้ แล้ว อ่า พี่ อ่า พี่ชายหรือว่าเพื่อนตัวสูงอะคือใคร?
อา ใช่
ใช่
ไอ้ มันจะมีตำนานอยู่อย่างหนึ่ง ก็คือถ้าคนตัวสูง
อืม
ๆ เนี่ย ถ้าเป็นในฝั่งตะวันตกเนี่ย เขาจะเชื่อว่าเป็นเหมือน Slender Man
อา
รู้จักไหม Slender Man?
ไม่รู้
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 Slender Man ก็คือเป็นผู้ชายตัวสูง ๆ แบบสูงโย่งเลยนะประมาณสัก
เออ
สองสาม เมตร อะไรอย่างเงี้ย
โอ้โฮ
แต่ว่า Slender Man ก็คือจะเป็นผู้ชายที่ใส่สูท
อะฮะ เออ
ใส่สูทแขนยาว
อา
ขายาวรีบ
เอออืม
ๆหน่อย แต่ไม่มีหน้า
อืม อืม
ไม่มีหน้า ไม่มีอวัยวะบนใบหน้าเลย คือหน้าโล้น
อืม
ๆ เหมือนหุ่นน่ะ
โอ้โฮ โอ้โฮ
แล้วก็ชอบมาเดินตอนกลางคืนมาหลอกเด็กว่า เฮ้ย มาเล่นกันสิ อะไรเงี้ย มันเคยมีเรื่องหนึ่งเหมือนกันที่
อืม
เรื่องนี้มันเป็นเรื่อง Creepypasta ที่นานมากแล้ว
อืม
เอ่อ มันมีเด็กคนหนึ่งอะโทรไปหา เก้าหนึ่งหนึ่ง ในอเมริกา เอ่อ
อืม
โทรไปกลางดึกเลยประมาณเที่ยงคืนน่ะ ทีนี้พนักงานรับสาย เก้าหนึ่งหนึ่ง เนี่ยเขาก็รับสาย ใช่ไหม เขาก็ถามว่า "เออ นี่ เก้าหนึ่งหนึ่ง นะ มีอะไรให้ช่วย?" เด็กที่โทรมาเนี่ยก็เหมือนอึกอัก ๆ หน่อย ร้องไห้ไปด้วยบอก "คุณตำรวจช่วยด้วย มี มีคนอยู่หน้าบ้าน" ตัวของ เก้าหนึ่งหนึ่ง ก็ถามว่า "อ้าว แล้วใคร ใครอยู่หน้าบ้าน หนูอยู่บ้านกับใครเนี่ย ล็อกประตูเลยนะ"
อืม
ไม่รู้อะ หนูไม่รู้ว่าเขาคือใคร แต่ว่าเขาตัวสูงมากเลยเขาใส่ชุดสูทด้วยอะ
อืม
ช่วยส่งคนมาที่บ้านหน่อยได้ไหม หนูกลัว อ้าว แล้วพ่อแม่หนูไปไหนอะ พ่อแม่หนูไม่อยู่เหรอ? หนูอยู่คนเดียว ช่วยส่งคนมาหน่อยนะ
อืม
เขายืนอยู่หน้าบ้านน่ะ ยืนอยู่ตรงสวนน่ะ ช่วยส่ง ส่งคนมาหน่อย
อืม
ตัวของ เก้าหนึ่งหนึ่ง ก็เลยถามว่า "แล้วช่วยบอกลักษณะของคนที่ยืนอยู่หน้าบ้านหน่อยได้ไหม?" เขา เขาตัวสูงมากเลย เขาแขนยาว ขายาวค่ะ
อืม
แล้ว อ อะไรอะ เขา เขาไม่มีหน้าอะค่ะคุณตำรวจ
โอ้โฮ
เขาไม่มีหน้า เขายืนอยู่นอกหน้าต่างอะ ด เดี๋ยวนะ
ไม่มี
เอ่อ ดูเหมือนว่าเขาจะยืนกลับหัวด้วยอะ
อืม โอ้
โอ้
ยืนกลับหัวเลยเหรอ?
อารมณ์แบบหกสูง เอาขาขึ้นฟ้าเอามือเท้าอยู่ตรงหัว
เออ เออ เอออ๋อ
อ๋อ
ยืนหกสูงแบบเหมือนกลับหัวอยู่
อาๆ
อะไรเงี้ย
ๆ ๆ
ตำรวจก็เลยบอก "หนูใจเย็น ๆ นะ หนูใจเย็น ๆ นะ เดี๋ยวจะส่งเจ้าหน้าที่ไป"
อืม
เด็กคนนั้นก็รีบมาไว ๆ นะคะ เขาเหมือนจะเดินเข้ามาใกล้แล้ว อย่านะ อย่าเข้ามานะอา
อือ ๆ
แล้วสายก็ ตัดไป จนสุดท้ายตำรวจอะส่งคนไปบ้านของเด็กคนนั้นจริง ๆ
เออ ๆ
แต่ปรากฏว่าไม่เจอ
เออ
ไม่เจอเด็ก
โอ้โฮ แล้วเด็กไปไหนอะ
แล้วเด็กไปไหนอะ
เออ
ไม่รู้ มันก็เลยกลายเป็นเรื่องเล่าในเว็บ เว็บบอร์ดต่างประเทศที่แบบนานมาก
อา
โอ้โฮ เรื่องนี้ สิบห้ายี่สิบ ปีแล้วมั้ง
อืม
โอ้โฮ
นั่นแหละ เป็นเรื่องเกี่ยวกับ The Slender Man
อืม